Legends are told, some turn to dust or to gold, but you will remember me.
ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้เราก็จะมาเล่นออสตานะครับผมวันนี้เราก็จะมาลง story สักตาหนึ่งนะครับ ก็ ไปเดี๋ยวเราไป ลง story ที่เท่าไหร่เนี่ยสิบสามนะครับผมด่านที่สี่นะครับไป ไปดูกันเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกัน ก็โอเคครับคุณผู้ชมก็สำหรับที่เราลงไปนะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ก็เราก็จะมาทำอีกตัวหนึ่งนะ ก็ตัวนี้เลยนะผมนางาโตะนะหกดาวผมไม่รู้น่าจะเป็นตัวแบบ story ได้อยู่นะครับ ก็ดูแล้วมันก็น่าจะโหดนะครับผมก็ เฮ้ยตัว เอ็กซ์ พี ผมยังไม่มั่นใจว่าเราจะยัดไปเลยไหมตัว เอ็กซ์ พี เนี่ยเพราะว่าเราก็มีเยอะนะ แต่ถ้ายัดให้มันเป็นร้อยเจ็ดห้าเลย ผมไม่รู้มันจะคุ้มหรือเปล่านะ ก็เราก็ต้องรอดูกันนะฮะ ก็โอเคครับคุณผู้ชม โอเค ผมได้ข้อสรุปแล้ว ผมจะอัพมันไปเลยฮะร้อยเจ็ดห้าตัว เอ็กซ์ พี ให้หมดเลย มา เดี๋ยวกดเลยแล้วกัน อัพไปเลย ให้หมดเลย ร้อยเจ็ดห้า เดี๋ยวเราอัพกันเลยนะผม โอเคนะสำหรับคนที่ ยังไม่ กดไลค์นะฮะ ถ้าดูคลิปจบแล้วยังไม่กดไลค์ก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมไปซื้อเสื้อผมด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม
Legends are told, some turn to dust or to gold, but you will remember me.